สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมะละกอ ดกมากเลย มาดูกันค่ะ ดกยันยอดเลย นู่น ดกจริงๆนะคะ ยายปานใช้ปุ๋ยบำรุงเอาไว้นะคะ ปุ๋ยที่ใช้ หาได้ง่ายๆทุกบ้านก็คงมีกันค่ะ ลูกใหญ่ลูกโตมากเลยวันนี้นะคะยายปานก็จะพาไปดูปุ๋ยที่ใช้ค่ะ เป็นปุ๋ยมูลวัวนะคะ หรือขี้วัวนี้เอง ยายปานหมักเอาไว้ได้เจ็ดวันนะคะ แต่ถ้าหนึ่งคืนก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ยายปานจะใช้นะคะหนึ่งแก้วแบบนี้เลยนะคะ เราก็เตรียมน้ำเปล่าไว้ห้าลิตรค่ะ เราก็จะใช้ปุ๋ยหมักมูลวัวของเรานี่แหละค่ะ ในปุ๋ยหมักมูลวัวของเราก็จะมีไนโตรเจน มีฟอสฟอรัส มีแคลเซียม มีธาตุอาหารมากมายเลยนะคะ ต่อมาก็ไอปังก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดค่ะ ฮอร์โมนนมสด ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้ฮอร์โมนไข่ก็ได้นะคะยายปังก็จะเอาใส่ลงไป ในน้ำห้าลิตรนะคะ แล้วเราก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้ดีค่ะ เราก็จะไปรด กับมะละกอของเราได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะรดเนี่ยค่ะ ยายปังก็จะมาใส่ปุ๋ยคอก บำรุงเอาไว้นะคะ เพราะว่าที่บ้านจะปลูกหลายต้นเนาะ เนี่ยค่ะ เอาฟางคลุมเนาะ ตอนที่เขาเล็กๆอยู่เนี่ยค่ะ ใช้มูลวัวเหมือนกันนะคะ เอาใส่ลงไปเลย หาได้ตามท้องถิ่นของเราเนาะ มูลวัว ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีปุ๋ย อย่างอื่นก็ใส่ได้เหมือนกัน ยายปังก็จะเอาใส่ทิ้งไว้นะคะ เดือนละสองหรือสามครั้งค่ะ ต้นเล็กเราก็กะ ปริมาณให้พอเหมาะกับต้นมะละกอของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นใหญ่ยายปังก็จะใส่เยอะกว่านี้เนาะ ส่วนปุ๋ยหมักนะคะยายปังก็จะใช้รดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ มะละกอไม่ชอบน้ำขังนะคะ ระบายน้ำได้ดี รดให้ชุ่มเลย ที่บ้านก็จะใส่ปุ๋ยแห้ง แล้วก็ปุ๋ยหมักแบบนี้ใช้รดแบบนี้เนาะ ยายปังก็จะใช้สองอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ ทำให้มะละกอของเรานะคะ ติดดอกติดผล ลูกโต เป็นปุ๋ย บ้านๆเนาะ หาได้ง่ายๆด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็ก ต้นนี้ในปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ ต้นเล็กนิดเดียวค่ะ แต่ลูกเขาจะดก มากเหมือนกัน ไม่ว่าพืชผักชนิดอื่นก็ลดได้เนาะ ปุ๋ยหมักของเราเนี่ยค่ะ มูลวัว หรือขี้วัวเนาะ เดี๋ยวมาดูมะละกอต้นเล็กๆนี้ค่ะ มาดูลำต้นเขานิดเดียว แต่ลูกดกมาก เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ยายปานใช้บำรุงเอาไว้เนี่ยค่ะ นี่ต้นเขาเนาะ มาดู ที่ลูกเขาโตแล้ว นะคะ แต่ก่อนไม่ติดลูกเลย มีดอกแล้วก็ร่วงค่ะ เห็นไหมคะ ดกยันยอดเหมือนกัน กำลังติดดอกอยู่ก็มีเนาะ มะละกอนะคะ เราต้องให้ปุ๋ยให้น้ำตลอดนะคะ ยิ่งหน้าแล้งนี้เราต้องให้ปุ๋ย มะละกอของเราจะได้ดก เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ลองบำรุงดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ